โพสท์ทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
นายอำเภอคนนี้มีแต่ให้ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกา นายรัฐพล ธุระพันธ์ นายอำเภอเมืองลพบุรี ได้จัดให้มีการอบรมคณะกรรมการหมู่บ้าน กม.จากตำบลงิ้วราย โพธิ์ข้าวต้น กกโก บ้านข่อย และตะรุง จำนวน 750 คน
ขอรายงาน การจัดโครงการประชุมในวันนี้ อำเภอเมืองเรามีเขตการปกครอง22ตำบล216หมู่บ้าน มีคณะกรรมการ 2,621 คน เพื่อเป็นการเพิ่มสภาพให้กับคณะกรรมการหมู่บ้านซึ่งเป็นกลไกหลักของกรมการปกครอง อำเภอเมืองจึงได้จัดทำโครงการ พัฒนาศักยภาพคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลและแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในระดับหมู่บ้าน ซึ่งเราจัดทั้งหมด 4 รุ่น ระหว่างวันที่ 18ระหว่างวันที่ 15 ถึงที่ 18 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ และอำนาจของคณะกรรมการหมู่บ้านให้มีความ ชัดเจนมากขึ้นรวมทั้งเพิ่มทักษะในการสื่อสารนโยบายของรัฐบาลสู่พี่น้องประชาชน
โดยมีท่านประยูร สิริวัลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดณหอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
นี้นะครับได้บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการนะครับขอบคุณครับ
ต่อมาเวลา 13:30 น.นายรัฐพล ธุระพันธ์นายอำเภอเมืองลพบุรีได้เดินทางไปมอบทะเบียนบ้านที่ลงนามด้วยตนเองให้กับเจ้าบ้านรายที่มาพบเมื่อวานซึ่งนายอำเภอช่วยแก้ไขปัญหาจบสิ้นการรอคอยมาเป็นเวลาแรมปี และวันนี้เขาดีใจจึงขอให้นายอำเภอเป็นผู้มอบทะเบียนบ้านให้จากมือและเขานำกระเช้ามาขอบคุณนายอำเภอด้วยความดีใจของครอบครัวและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องณห้องทำงานนายอำเภอเมืองลพบุรีต่อมาเวลา 14:30 น.ถึงเวลา 17 นาฬิกาได้ต้อนรับการมาเยี่ยมเยียนของพี่น้องจากศรีสะเกษโดยเป็นพระหลวงพ่ออดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเมื่อครั้งท่านรัฐพล ธุระพันธ์นายอำเภอเมืองลพบุรีได้ดำรงตำแหน่งเป็นปลัดอาวุโส อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษเมื่อปีพุทธศักราช 2554 ความรักความผูกพันยังคงมีให้กันตลอดมาและเพิ่งจะเจอกันเมื่อเวลาผ่านไปถึง 14 ปีมีความสุขทุกฝ่ายและในเวลาเดียวกันนี้เพื่อนที่นับถือกันจากอำเภอผักไห่ที่นายรัฐพล ธุระพันธ์นายอำเภอเมืองลพบุรีได้เคยเป็นนายอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนโดยมิได้นัดหมายกันทั้ง3ฝ่ายก็ถือว่าเป็นสิริมงคลด้วยกัลยาณมิตรด้วยรักและผูกพันที่มีให้กันเสมอมา นะครับ สนับสนุนข่าวโดยไอคาวาน่าคาเฟ่ร้านลุ่งรัศมีโลกแห่งของเล่นเด็กมีมาตรฐานมอก.
บริษัทรักษาความปลอดภัยป่าหวายสตาร์บริหารงานโดยพันโทวันทาล้วนบารมี
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน